กับผู้ใหญ่บ้านนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องนัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
ค่ะ วันนี้พี่พี่พี่นัทจะมาคุยโอ้ผู้ใหญ่บ้านคุยโทรศัพท์อยู่
เออ
ผู้ใหญ่บ้านคุย ผู้ใหญ่บ้านคุยได้ยังคะ
เพิ่นคุยโทรศัพท์
ไหนผู้ใหญ่บ้านคนไหนอ๋อคนไหน
นี่
คนนี้ผู้ใหญ่บ้านนะคะนี่
พี่น้องนัทตามหาผู้ใหญ่บ้านครับ
ค่ะตามหาผู้ใหญ่บ้านค่ะ
แม่นบอกค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ มาฝมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นชาวกกอกหน่อยนะคะ
ไม่ค่ะหนูมันอยู่ขวดสูงด้วยค่ะ
ว้าเขาอยู่หัวสูงเขาเป็น
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> เอา
อยู่กก
แต่ว่าอยู่ขวด
ก็ผู้ใหญ่บ้าน
อก
สูงค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านขวา
แต่เขาเป็น
ก็ถามว่าผู้ใหญ่บ้านก็ตอบว่าผู้ใหญ่บ้านค่ะ
สูง เออเขาก็เรียกผู้ใหญ่ใช่
ค่ะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านหัวสูง ไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านกกอกเอาเข้าใจผิดค่ะ
ใช่
เข้าใจผิด
<laughs>
ค่ะค่ะค่ะ
เอาเลยค่ะ หยิบเอาเลยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นนางรำ
ค่ะ ค่ะมากินข้าวไปค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าวันนี้มาช่วยรำใช่ไหมครับ
มากินข้าวค่ะมาช่วยลำ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่จำผมได้ไหม
จำผมได้ไหม
จำได้ค่ะก๊อกก๊อกนิวนะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ก๊อกนิว
ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่รู้จักพี่นัท
พี่ดอนเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
พี่ดอนก็กำลังจะเดินทางค่ะพี่ดอนหายดีแล้วค่ะอ๋อ
อ๋อหายดีแล้วนะครับครับตั้งแต่วันนั้นผมก็ยังไม่ได้เจอพี่ดอนเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็หายดีปกติแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อครับผมครับวันนี้มาลำใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ค่ะวันนี้มาลำค่ะมามาช่วย
อ๋อ
คณะกองยาวค่ะ
ครับมามามากับ ทีมงานเก่าเรานั้นหรือเปล่าครับ
ค่ะใช่ค่ะมาสิบคนค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมาจากรับหีบบัตรเลือกตั้งค่ะก็เลยแวะก่อนค่ะเพราะว่ากลัวไม่ทันค่ะ
อ๋อ ครับพอพรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับไม่กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอครับ
อันนี้บอกค่ะ
ครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็กินค่ะ
อันนี้ของใหม่
น้องนัทน้องนัท
จ้า
มีฟรีไหมก๋วยเตี๋ยวเป็ดผู้ใหญ่
อ๋อมีสีค่ะ
อ๋อไม่ฟรีก็ได้ ได้ค่ะไม่
<laughs>
แต่ว่ากินข้าวกันดูค่ะ
เออครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยเคยมากินหรือยังครับ
ยังค่ะเพิ่งมาวันนี้แหละค่ะ
อ๋อครับนี่
อ๋อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่อร่อยมากๆครับอันนี้คือข้าวหน้าเป็ดใช่ไหมครับนี่
แต่ข้าวหน้าเป็ดแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดยังไม่ได้กินค่ะ
ค่ะข้าวหน้าเป็ด
ค่ะค่ะอร่อยค่ะ
อันนี้ทำจากร้านน้องนัทเหรอข้าวหน้าเป็ดเนี่ย
ใช่ค่ะป้าแตน
อร่อยค่ะ
ป้าแตนเป็นคน ให้สั่งให้ทำให้พวกคณะนางรำร้อยชุดค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นข้าวที่ป้าแตนสั่งไว้ใช่ไหมครับข้าวหน้าเป็ด
ค่ะ ใช่ค่ะป้าแตนข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดกับข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวหน้าเป็ดตุ๋นกับเป็ดย่างร้อยชุดให้นางรำค่ะหลักฐานอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับเอาเตรียมไว้ให้นางรำนะครับนี่ครับ
ค่ะ
ข้าวหน้าเป็ดกับข้าวข้าวขาหมูเหรอ
ข้าวค่ะ
ส้มนี่ใคร
ครับ นี่ครับ
ไม่บอก
ทำไมเด็กรู้ถึงพี่ส้ม
นี่คือ ป้าแตนนะครับสั่งน้องนัททำไว้ให้กับชุดนางรำร้อยชุดนะครับ
พี่หวานรู้ไหม พี่หวานรู้ไหมผักกาด
นี่ครับ
ประกาศประกาศกินข้าวแล้วจะ
รู้แต่
น่ากินมากครับอร่อยอร่อยครับ
เดี๋ยวเราประกาศ ตรงใส่กระเป๋านี่ละ
ถ้ามีโอกาสขอเชิญชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับอร่อยครับ
เดี๋ยวกินนี่ค่ะ
ครับ นี่ครับผู้ใหญ่บ้านขวาสูงนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหัวสูงเราเข้าใจผิดว่าผู้ใหญ่บ้านที่นี่
ครับ
แต่พี่นัทได้เคยว่าได้ยินว่าผู้ชาย
น้องเคยมันน้ำ
เพราะว่าเจอบ่อยก็ก๊อกนิวก็เจอกับผู้ใหญ่บ้านนี่บ่อย ผู้ใหญ่บ้านชอบมาลำทุกงานเลยที่มีงานที่บ้านลุงพลเนี่ยเขาจะมาลำครับ
อ๋อแสดงว่ามัก มักม่วน
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
นี่เป็ดน่าทานมากครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสามค่ะ ค่ะ เป็นอะไรคะ เล็กค่ะ